สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการบ้านนะครับ เรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนนะครับ เป็นเนื้อหาของป .6 นะครับ วันนี้ให้การบ้านเด็กป .6 ไป 2 ข้อนะครับมาดูนะครับ ข้อที่1นะครับ จงเรียงจากน้อยไปมากวิธีการนะครับป .6 เรียนเรื่องการหาคอรนอมาแล้วใช่ไหมครับ นะครับ เราหาคอรนอของตัวส่วนก่อนนะครับ ก็คือคอรนอของ 9 12 แล้วก็ 8 นะครับมา คอรนอนะครับ อันนี้ผมจะทดจากข้างนอกนะครับ ทดจากข้างนอกนะฮะ โอเคนะครับ 8 9 12 นะครับ คอรนอก็จำนวนที่ น้อยที่สุดที่หาร ทั้ง 3 ตัวนี้ได้ลงตัวนะครับ หารได้ลงตัว ผมใช้เป็นแม่ 2 นะครับ 2 4 เป็น 8 2 อะไรได้ 9 ไม่มีนะครับ ดึงมันลงมาเฉยๆครับ 2 6 12 ครับ ต่อไป จำนวนที่หาร 4 หาร 9 หาร 6 ลงตัว นะครับ ผมใช้แม่ 2 กัน 2 2 เป็น 4 9 ไม่ได้ ดึงลงมานะครับ 2 อะไรได้ 6 2 3 เป็น 6 นะครับ ต่อไปใช้แม่ 3 ดึง 2 ลงมา 3 3 เป็น 9 3 1 เป็น 3 เรียบร้อยครับ จับคูณกันนะครับคอรนอคือ เท่าไหร่ครับเนี่ย2คูณ2เป็น 4 4คูณ3 12 12 3 เป็น 24 24 3 เป็น 72 แสดงว่าคอรนอคือ 72 นะครับ แสดงว่าคอรนอคือ 72 นะครับ คอรนอเท่ากับ 72 ดังนั้นเราต้องทำตัวส่วนทั้ง 3 ตัวนี้ให้เป็น 72อ้าวแล้วทำยังไงมาลุยกันเลยนะครับ4ส่วน9นะครับตัวแรก9คูณอะไรได้72 9 8นั่นเองคูณ8เข้าไปนะครับ4 8เป็น32ส่วน72เรียบร้อย ตัวที่2ครับ5ส่วน12ครับ5ส่วน12นะฮะ12คูณอะไรได้72ครับ12คูณ12คูณ6นั่นเองนะฮะ12คูณ6นะครับ5 6เป็น30มาดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆครับกล้องดูใกล้ๆหน่อย5 6 30 12 6เป็น72ครับ สุดท้ายครับ7ส่วน8เร็วไปหรือเปล่า น่าจะเข้าใจอยู่เนาะ8คูณอะไรได้72 8คูณ8คูณ9เก่งมากนะครับ8คูณ9เป็น72นั่นเองมาดูใกล้ๆครับ7คูณ9ได้63ส่วน72เรียงเลยครับทีนี้โจทย์ถามว่าเรียงจากน้อยไปมาก ตัวที่น้อยที่สุด3ตัวนี้พอเราทำตัวส่วนให้มันเท่ากันแล้วนะครับ72หมดเลยนะครับตัวที่น้อยที่สุดคือตัวนี้นะครับ น้อยสุดลำดับที่1ลำดับที่2แล้วก็ลำดับที่3เรียบร้อยนะครับดังนั้นสรุปให้เขาหน่อย ดังนั้น ตัวที่น้อยที่สุดก็คือ5ส่วน12ครับ4ส่วน9ครับ และก็สุดท้ายคือ7ส่วน8นี่ง่ายๆนะฮะ เรียบร้อยข้อที่1ข้อที่2นะครับ ต่อจากข้อที่1เมื่อกี้นะครับ เรียงจาก น้อยไปมากเหมือนเดิมนะครับโจทย์ของเรามีอยู่ว่ามองเห็นไหมครับโอเค นะครับ3เศษ11ส่วน15 37ส่วน10และ23ส่วน6นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ เรามาทำตัวส่วนมาทำเรามาหาคอรนอของตัวส่วนก่อนนะครับตัวส่วนก็จะมี15 10แล้วก็6เราก็หาคอรนอมาดูใกล้ๆครับ คอรนอของ15 10 6ตัวเลขคือ แม่ 5นะครับ5อะไรได้6ไม่มีดึงลงมาเฉยๆนะครับ5อะไรได้10 5คูณ2 5อะไรได้15ก็คือ5คูณ3หาต่อครับจำนวนที่สามารถหาร6 2หรือ3ได้ลงตัวนะครับคอรนอก็คือเอา2ดีกว่า นะครับ2ก็ได้3ก็ได้นะครับแต่ใช้2ดีกว่าในที่นี้นะครับ2อะไรได้6 2 3เป็น6 2 1เป็น2 2อะไรได้3ไม่มีดึงลงมาเฉยๆครับ ต่อไปใช้แม่3นะครับ3 1 3 1ดึงลงมา3 1 3 1ลงมาเรียบร้อยคอรนอจับคูณกันนะครับนี่ ครับอย่างนี้ก็ได้ คอรนอ5คูณ2เป็น10 10คูณ3เป็น30หมดแล้วแสดงว่าคอรนอก็คือ อะไรครับคอรนอที่เราหาทดมาเมื่อกี้คือ30นะครับคอรนอคือ30เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เป็น30เหมือนกัน นะครับทำตัวส่วนให้เป็น30มาลุยกัน มาดูใกล้ๆครับตัวนี้ มันเป็นจำนวนคละใช่ไหมครับเป็นจำนวนคละเราก็ต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อน การทำเป็นเศษเกินทำยังไง ได้ไหมทำยังไงนะครับวิธีการก็คือ จับ ตัวส่วนเนี่ยนะครับ ไปคูณกับ จำนวนเต็มนะครับเอาจำง่ายๆก็คือล่างคูณหน้า ล่างคูณหน้า แล้วบวกบน นะครับ ล่างคือ 15 15คูณ3เป็น 45 45เอาไปบวกข้างบนคือ 11 เป็นเท่าไหร่ครับ45บวก11เท่ากับ56นั่นเอง56ส่วน15นะครับโอเคไหมตัวแรกนะครับคือ65ส่วน15 65อุ้ยขออภัย56ขออภัยนะครับ56ส่วน15ทำส่วนให้เป็น30 15คูณอะไรถึงได้30คูณ2นั่นเอง นะครับคูณเลยนะฮะ56คูณ2คูณแบบไม่ต้องตั้งคูณนะฮะ2คูณ6เป็น12ใส่2ทด1 2คูณ5เป็น10บวก1เป็น11นี่ไงส่วน30แน่นอน ต่อตัวต่อไปครับ37ส่วน10ครับ10คูณอะไรถึงจะได้30 10 1เป็น10 10 2เป็น20 10คูณ3นั่นเองคูณ3เข้าไปนะฮะ นี่ นะครับคูณแบบไม่ต้องตั้งคูณเหมือนเดิมนะฮะนี่3 7 21ใส่1ทด2 3 3เป็น9บวก2เป็น11แป๊บเดียวไม่ต้องตั้งคูณให้เสียเวลานะครับข้างล่างได้30แน่นอน ต่อไปครับ23ส่วน6ครับ23ส่วน6 6คูณอะไรได้30 6คูณ6คูณ6คูณ5เก่งมากครับ6คูณ5นั่นเอง นะฮะ5คูณ3ได้15ใส่5ทด1ตรวจไปในใจก็ได้นะครับ5คูณ2เป็น10บวก1เป็น11นะฮะส่วน30เรียบร้อยแล้วทำส่วนทั้ง3ตัวให้เป็น30ตามที่คอรนอที่เราหาออกมานะครับอันนี้คือเรียงจากน้อยไปมากนะฮะ แล้วตัวไหนน้อยที่สุดครับ3ตัวนี้ ตัวน้อยที่สุดก็คือ ตรงนี้นั่นเองนะฮะน้อยที่สุดอันดับที่1น้อยอันดับที่2แล้วก็อันดับที่3นั่นเองเรียบร้อยดังนั้นสรุปให้เขาหน่อยฮะสรุปโจทย์ให้เขาหน่อย ดังนั้นนะฮะ เรียงจากน้อยไปมากตัวแรกก็คือ37ส่วน10นั่นเองนะฮะ37ส่วน10ตัวที่2ครับ คือ56ส่วน15หรือ3เศษ11ส่วน15นั่นเอง3เศษ11ส่วน15แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับคือ23ส่วน6 23ส่วน6นะครับเรียบร้อย นี่เห็นไหมครับง่ายๆครับนะครับไปลองฝึกทำดูนะครับ ในหนังสือเรียนก็มีนะครับ หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นในโจทย์ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ KruMossนะครับขอลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ